ตอนนี้ก็มีอยู่หลายเขื่อนนะครับที่มีการเก็บน้ำเกินระดับที่จะรับได้นะครับกระทรวงเกษตรและก็สหกรณ์ก็เตือนประชาชนที่อยู่ท้ายเขื่อนให้เตรียมรับมือนะครับหลังจากกรมชลประทานก็เตรียมที่จะปล่อยน้ำจากเขื่อนที่มีน้ำเกินความจุพร้อมกับยืนยันนะครับว่าจะไม่กระทบกับพื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานครครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวนะครับว่าจำเป็นจะต้องระบายน้ำในเขื่อนออกอย่างน้อย 6-7 แห่งนะครับหลังจากพบว่ามีปริมาตรน้ำสูงเกินความจุพร้อมกับกำชับให้กรมชลประทานประสานไปกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ท้ายเขื่อนให้เตรียมความพร้อมก่อนที่จะปล่อยน้ำจากเขื่อน
คือต้องไปดูสถานการณ์เขื่อนแต่ละเขื่อนนะฮะว่าเขื่อนไหนขณะนี้มีความจุมากน้อยอยู่แค่ไหนอย่างไร แล้วก็ให้เขาคาดการณ์ว่าแต่ละเขื่อนเนี่ยมันจะรองรับน้ำอย่างไร ก็ระบายที่ต้องหลีกเลี่ยงระบายและให้ผลกระทบกับพี่น้องประชาชนนะไอ้น้อยที่สุด
นายธีระเชื่อนะครับว่าปริมาณน้ำที่ไหลมายังจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะไม่ส่งผลกระทบต่อกรุงเทพมหานครนะครับเนื่องจากวัดได้เพียง 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีขณะที่พนังกั้นน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาสามารถรองรับน้ำได้ถึง 3,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ขณะที่นายบุญสนองสุชาติพงศ์โฆษกกรมชลประทานยืนยันนะครับว่าสภาพเขื่อนทุกแห่งยังแข็งแรงแม้หลายเขื่อนจะมีปริมาณน้ำเกินกว่าปริมาตรกักเก็บและก็ล้นออกมาทางระบายน้ำล้นหรือว่าสปิลเวย์อย่างเช่นเขื่อนกิ่วคอหมาจังหวัดลำปางเขื่อนลำตะคองเขื่อนลำพระเพิงจังหวัดนครราชสีมาเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีเขื่อนกระเสียวจังหวัดสุพรรณบุรีเขื่อนหนองปลาไหลและก็เขื่อนประแสจังหวัดระยองนะครับแต่ว่าที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดก็คือเขื่อนลำตะคองแล้วก็เขื่อนลำพระเพิงนะครับที่น้ำที่ล้นจากทางระบายน้ำสูงถึง 4 เมตรเช่นเดียวกับน้ำที่ระบายจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมบริเวณท้ายเขื่อนเจ้าพระยาซึ่งกรมชลประทานก็ได้เร่งผันน้ำสู่แม่น้ำลพบุรีและก็คลองบางแก้วเพื่อไม่ให้บริเวณอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับผลกระทบแล้วก็พื้นที่อื่นในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลด้วยครับ แต่ว่าการปล่อยน้ำออกจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั้นก็ได้ส่งผลต่อหลายพื้นที่นะครับในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งจะเป็นพื้นที่รองรับน้ำโดยสถานการณ์ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนนี้ยังน่าเป็นห่วงครับโดยเฉพาะที่อำเภอท่าเรือตอนนี้มีประชาชนกว่า 8,000 ครัวเรือนนะครับที่ได้รับผลกระทบขณะที่แนวโน้มว่าคืนนี้นะครับระดับน้ำนั้นอาจจะเพิ่มสูงขึ้นอีกกว่า 30 เซนติเมตรเราจะไปติดตามสถานการณ์ที่นั่นจากคุณสถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนานะครับรายงานจากอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ คุณสถาพรเชิญครับ
ครับคุณชัยรัตน์ครับตอนนี้สถานการณ์ที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นถือว่ายังอยู่ในความน่าเป็นห่วงเนื่องจากว่าระดับน้ำนั้นเพิ่มสูงขึ้นเฉลี่ยชั่วโมงละ1เซนติเมตรนะครับทำให้ทางอำเภอท่าเรือนั้นประเมินว่าจนถึงพรุ่งนี้เช้าระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นอีกประมาณ30เซนติเมตรจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับซึ่งขณะนี้เองก็ยังไม่มีแนวทางหรือแนวโน้มนะครับว่าระดับน้ำนั้นจะมีแนวโน้มในการลดลงหรือไม่อย่างไรโดยเฉพาะที่บริเวณวัดสตือนะครับซึ่งเป็นจุดที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดจนถึงขณะนี้มีหลายคนเริ่มเป็นห่วงความ ที่จะคงอยู่ขององค์พระนะครับที่ชื่อว่าพระพุทธไสยาสน์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีครับ พระนอนหรือพระพุทธไสยาสน์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีที่วัดสตืออำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับที่มีอายุกว่า70ปีต้องจมอยู่ภายใต้สภาวะน้ำท่วมในอำเภอท่าเรือซึ่งปัญหาที่วัดสตือนั้นถือเป็นจุดที่รับผลกระทบมากที่สุดในขณะนี้เนื่องจากอยู่ใกล้พื้นที่เขื่อนพระราม 6 จุดที่กำลังปล่อยน้ำด้วยความแรง 1,100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีพระครูปริยัติธาธิคุณนะครับเจ้าอาวาสวัดสตือก็บอกว่ากังวลว่ากระแสน้ำนั้นจะไหลเข้าไปในองค์พระทำให้เกิดความชื้นซึ่งอาจจะนำไปสู่การทรุดตัวขององค์พระจึงแก้ปัญหาด้วยการนำกระสอบทรายมาปิดกั้นบริเวณรอบๆองค์พระไปก่อนครับ
ระบายน้ำมันเป็นของทางเขื่อนนะทางวัดมันก็ท่วมอย่างนี้ก็ระบายน้ำไหลไปตามธรรมชาติแล้ว วัดไปทำอะไรไม่ได้นะไม่สามารถจะไปกั้นเขื่อนกั้นอะไรได้
แล้วหลวงพ่อมีแผนจะบูรณะปฏิสังขรณ์โบราณสถานโบราณวัตถุ
ก็โดยเฉพาะองค์หลวงพ่อโตก็มีโครงการอยู่ว่าเดือนมกราจะบูรณะรอยแตกร้าว นะโดยปกติน้ำมาท่วมตั้งแต่ก็คงบูรณะให้ก็คงมกราเนี่ยตามปกติ ตามรูปเดิม นะตอนนี้ว่ายังไม่รู้จะเสียหายมากขนาดไหนต้องรอว่าถ้าน้ำท่วมไม่นานก็ คงจะไม่เสียหายมากแต่ถ้านานนี่ความชื้นคงจะมีรอยร้าวเยอะขึ้น
ส่วนถังน้ำมันขนาด 200 ลิตรเช่นนี้นะครับนำมาถูกผูกกันเป็นแพซึ่งกลายเป็นพาหนะใหม่ในการสัญจรไปมาของประชาชนในเทศบาลอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังประสบปัญหาน้ำท่วมและระดับน้ำนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะที่ปริมาณเรือท้องแบนนั้นก็มีไม่เพียงพอนะครับขณะนี้ระดับน้ำในเขตเทศบาลซึ่งรับน้ำจากแม่น้ำป่าสักเพิ่มสูงขึ้นอีกถึง6เซนติเมตรเมื่อเทียบกับช่วงบ่ายที่ผ่านมา ทำให้การสัญจรไปมาบนถนนที่ถูกน้ำท่วมเส้นทางเชื่อมระหว่างอำเภอท่าเรือไปยังอำเภอบ้านหม้อจังหวัดสระบุรีและอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นเป็นไปอย่างยากลำบากซึ่งล่าสุดรถจักรยานยนต์นั้นบางส่วนไม่สามารถผ่านเส้นทางได้เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงต้องช่วยกันอำนวยความสะดวกซ่อมรถจักรยานยนต์ไปด้วยครับขณะที่ประชาชนในพื้นที่ยังคงต้องดูแลตัวเองด้วยการนำกระสอบทรายและอิฐนะครับมาวางขวางบริเวณประตูบ้านเพื่อกั้นน้ำเข้าบ้านพร้อมเรียกร้องให้หน่วยงานของเทศบาลนั้นเข้ามาให้ความช่วยเหลือเนื่องจากที่ผ่านมานั้นออกไปหาซื้อสินค้าและอาหารอย่างยากลำบากครับ ขณะที่ทางในอำเภอท่าเรือเองนะครับก็ประเมินสถานการณ์ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั้นจะปล่อยกระแสน้ำด้วยความเร็วเพิ่มขึ้นจากเดิม เป็น 950 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับจากที่ช่วงบ่ายนั้นปล่อยน้ำอยู่ที่ประมาณ 900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยตรวจสอบจากทางชลประทานแล้วก็พบว่าจะทำให้ระดับน้ำในอำเภอท่าเรือนั้นสูงขึ้นชั่วโมงละประมาณ 1 เซนติเมตรจึงคาดว่าจนถึงพรุ่งนี้เช้าระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นอีกประมาณ 30 เซนติเมตรส่วนประชาชนนั้นได้รับผลกระทบถึง 8,030 ครัวเรือนแล้วนะครับพื้นที่ทางการเกษตรที่มีการจดทะเบียนไว้ทั้งหมดประมาณ 15,000 ไร่ได้รับผลกระทบไปแล้วประมาณ 3,000 ไร่แต่นายอำเภอก็ยืนยันนะครับว่าพื้นที่เกษตรของอำเภอท่าเรือนั้นส่วนใหญ่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับแม่น้ำป่าสักจึงยังไม่ได้รับผลกระทบหรือความเสียหายมากนักแต่ขณะนี้ก็มีแนวโน้มว่าระดับน้ำกำลังจะล้นข้ามพื้นที่ไปยังฝั่งคลองชลประทานที่ตำบลปากกระท่าอำเภอท่าเรือซึ่งอาจจะทำให้พื้นที่เกษตรนั้นเสียหายเพิ่มและอาจจะรวมไปถึงอำเภอนครหลวงนะครับและอำเภอภาชีด้วยซึ่งในช่วงเวลาประมาณ 6 นาฬิกาวัน 18 นาฬิกาวันนี้นะครับจนถึงขณะนี้กำลังจะมีการประชุมกันระหว่างในอำเภอท่าเรือและในอำเภอนครหลวงเพื่อที่จะหาแนวทางในการแก้ปัญหานี้ครับ นี่คือภาพที่บริเวณเขื่อนพระราม 6 ซึ่งกำลังปล่อยน้ำมายังอำเภอท่าเรือและอำเภอใกล้เคียง 1,100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ส่วนที่เห็นในภาพนี้คือที่ปางช้างอยุธยาแลพันเนียดนะครับจังหวัดอำเภอพระนครศรีอยุธยาซึ่งเริ่มได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมด้วยแล้วเช่นกันนะครับทำให้ทางพันเนียดของช้างเองนั้นต้องนำช้างบางส่วนอพยพหนีน้ำไปอยู่ในที่สูงซึ่งไม่ถูกน้ำท่วมครับ และนี่คือภาพถ่ายทางอากาศจากทีมหนูน้อยเจ้าเวหาทีวีไทยนะครับซึ่งถ่ายบริเวณตำบลสาลาลอยอำเภอท่าเรือครับจุดใหญ่ที่ประสบปัญหาเพราะเป็นพื้นที่ริมแม่น้ำป่าสักโดยในภาพจะเห็นว่าพื้นที่บ้านเรือนจำนวนมากนั้นอยู่ท่ามกลางกระแสน้ำที่ล้นเอ่อมาจากแม่น้ำป่าสักจากระดับน้ำในแม่น้ำที่สูงกว่าตลิ่งเดิมมากกว่า 3 เมตรนะครับทำให้พื้นที่ทางการเกษตรในลักษณะของพืชไร่ทั้งข้าวโพดและถั่วฝักยาวนั้นเสียหายทั้งหมด โดยในค่ำคืนนี้นะครับชาวตำบลศาลาลอยก็ยังคงต้องใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ภาวะน้ำท่วมอย่างแน่นอนเนื่องจากมีแนวโน้มว่าระดับน้ำนั้นจะเพิ่มสูงขึ้นอีกจากการที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั้นปล่อยน้ำมาเพิ่มขึ้นจากเดิมอีก50ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ และในภาพเองก็ยังคงแสดงให้เห็นถึงพื้นที่ที่รับผลกระทบเป็นวงกว้างนะครับเลยไปถึงสถานที่ก่อสร้างที่เป็นท่าเรือน้ำลึกของกรมการขนส่งทางน้ำและพาณิชย์นาวีด้วยครับ นี่คือภาพที่เก็บไว้เมื่อประมาณ 17 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับ ครับขณะนี้คงต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเนื่องจากว่าระดับน้ำนั้นเพิ่มสูงขึ้นและกำลังจะล้นตลิ่งเลยไปที่อำเภอภาชีและอำเภอนครหลวงขณะเดียวกันต้องดูน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาด้วยนะครับซึ่งล่าสุดตรวจสอบเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาปล่อยน้ำอยู่ถึงประมาณ 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งน้ำนั้นจะตรงไปที่อำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยาทันทีครับคุณชัยรัตน์ครับ
ครับขอบคุณครับคุณสถาพรครับก็ต้องจับตามองคืนนี้กันอย่างใกล้ชิดไม่ว่าจะในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือว่าจังหวัดนครราชสีมานะครับแต่เหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้นะครับก็ทำให้การสัญจรไปมาที่จะต้องผ่านในเขตที่ประสบอุทกภัยนั้นก็เกิดติดขัดนะครับรถไฟบางขบวนในสายตะวันออกเฉียงเหนือยังคงหยุดให้บริการเนื่องจากเกิดน้ำท่วมแล้วก็ถนนหลายสายนะครับก็ได้รับความเสียหายทำให้รถขนส่งสาธารณะจะต้องเลี่ยงเส้นทางปกตินะครับแล้วก็ผู้โดยสารต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางมากขึ้นครับ รถไฟขบวน 106 ศิลาอาสน์กรุงเทพนั้นเป็นขบวนแรกนะครับที่ออกเดินทางได้ตามปกติหลังจากถูกน้ำป่ากัดเซาะรางเสียหายนะครับบริเวณบ้านกกว้าวตำบลพรหมนิมิตรอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ทำให้รถไฟนั้นต้องหยุดเดินรถตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยแจ้งว่ารถไฟงดวิ่งไปจังหวัดหนองคาย 5 ขบวนแล้วก็อุดรธานี 1 ขบวนเนื่องจากระดับน้ำที่คลี่คลายก่อนหน้านี้เริ่มกลับมาท่วมอีกครั้งนะครับซึ่งประชาชนสามารถไปขอคืนค่าโดยสารได้เต็มจำนวนทั้งนี้ประชาชนนะครับสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่สายด่วน 1690 ตลอด 24 ชั่วโมงครับส่วนการให้บริการของรถโดยสารบขส.นะครับนายวุฒิชาติกัลยาณมิตรกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดแจ้งนะครับว่าได้เปิดเดินรถตามปกติแต่จำเป็นจะต้องเลี่ยงบางเส้นทางที่มีน้ำท่วมขังทำให้เกิดความล่าช้าไปบ้างขณะที่ประชาชนที่เดินทางออกจากจังหวัดนครราชสีมายอมรับว่าต้องใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมงจึงจะถึงสถานีขนส่งหมอชิด
อ๋อนี่มาจากอยุธยา
แต่ก็ช้าไปประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะ ปกติจะเดินทางประมาณ4 ชั่วโมงครึ่ง แต่ตอนนี้ก็ออกตั้งแต่7:40ค่ะ มาถึงนี่ก็บ่ายโมงก็ประมาณชั่วโมงกว่า ค่ะ
ตอนที่วิ่งผ่านมาตรงจุดน้ำท่วมนะครับเรารู้สึกว่ารถไปไม่ได้พอดีว่าน้ำมันลึกหน่อยนะกลัวจะเข้าของมันจะเปียกก็เลยตอนนั้นมันจุดช่วง ออกจากพุเตยไป วิ่งผ่านภูขามเขตนั้นจุดน้ำจะเยอะไปหน่อยครับนะก็เลยเอาของสัมภาระที่มีนะก็ขึ้นข้างบนนะเพราะมันไม่เยอะเท่าไหร่นะก็เลยลองไปดูพอมันไปได้นะ
กรมทางหลวงก็สรุปเส้นทางนะครับที่รถยนต์ไม่สามารถผ่านได้ 9 จังหวัดในภาคกลาง แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะที่จังหวัดลพบุรีนะครับเสียหาย 4 เส้นทาง แล้วก็นครราชสีมา 3 เส้นทางด้วยกัน ขณะเดียวกันก็ได้เปิดสายด่วนนะครับ 1586 ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อให้ประชาชนสามารถที่จะโทรศัพท์ไปสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเส้นทางที่จะใช้ได้นะครับ เหตุการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นนั้นทำให้มีผู้ที่ประสบภัยยังคงต้องการความช่วยเหลืออีกมากนะครับสถานีโทรทัศน์ทีวีไทยก็ได้ร่วมกับศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในหลายพื้นที่นะครับเชิญร่วมบริจาคข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มยารักษาโรคแล้วก็ของใช้ที่จำเป็นเร่งด่วนบริจาคกันได้ที่สถานีโทรทัศน์ทีวีไทยนะครับอาคารชินวัตร 3 ถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพมหานครหรือว่าสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 027911385-7 หรือ 027911113 นะครับหรือว่าจะสามารถส่งคลิปภาพน้ำท่วมมาได้ที่ people@thaipbs.or.th นะครับสำหรับเบอร์บัญชีเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับสามารถที่จะบริจาคเงินเข้ามาได้ที่ชื่อบัญชีเพื่อนพึ่งพาช่วยน้ำท่วมนะครับที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาเทเวศนะครับเป็นบัญชีออมทรัพย์นะครับหมายเลขบัญชี 020-269-3332 นะครับ 020-269-3332 ครับ